สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ รอบนี้ก็จะเป็นไอศครีมนะคะ รวมรสที่มีจำหน่ายในร้าน Happy Ice สกลนครของเรานะคะ ก็จะมีหน้าตาหลากสีหลากหลายนะคะ ตามรสไอศครีมที่เรามีไว้บริการลูกค้าค่ะทุกท่าน ท่านใดอยากทานอยากชิมนะคะ มาใช้บริการได้ค่ะที่ร้าน Happy Ice สกลนคร อยู่ตรงข้ามประตูหนึ่งหน้าราชภัฏสกลนครนะคะ รับรองว่าอร่อยจริงๆค่ะ ลองมาทานดูนะคะ